เอาเลยครับเราก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวดูซิ โอ้โหแบบ จะไหวไหมเนี่ยแบบเลือดเต็มตัวเลยอะ เฮ้ยจะไหวไม่ไหวก็ต้องเอาแต้มไปแล้ววะวันนี้ครั้งนี้ ผมสิบแปดแล้วนะ โอเคเราจะไปกันเรื่อยๆครับผม นี่คือการดำเนินชีวิตของ Ghostface ครับผมเพื่อให้กลายเป็น The Ghost ไปเลย <laughs> จาก The Ghost Face ให้เปลี่ยนเป็น The Ghost ไปเลย <laughs> เย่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  อืมฮึ ปึ๊บปึ๊บแอด perk เราก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมฉากโหลดตัดเลยแล้วกันเหมือนเดิมไปรอในห้องไปเลยในเกมเหมือนเดิมครับผม เอาเลยครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่ ครั้งนี้เขาเอาแบบว่าเขาเอาหมอกหนามานะแล้วก็เอาอ่าด่านมา แล้วก็เอาเกิดด้วยกันมา นั่นไงมาแล้วครับผม เขาวิ่งฉีกไปทางนู้นนะแต่ผมไม่เอานะ นะเขาวิ่งฉีกไปทางนู้นแต่ผมไม่เอานะ ไม่รู้เขามาด้วยกันหรือเปล่านะ เหมือนจะมาด้วยกันวะ เอาดิ ไอ้ยะ มันจ้องวะ โอ้โหมีสปินมีสปินมีสปินได้เปลี่ยนตัวเล่นก็ได้ไอ้นู้นมีสปินอันนี้มีตายยากไปดิ มี Dead Hard ไปดิเอาสปินไปหนึ่งแล้วเอา Dead Hard มาอีกหนึ่งดิ นั่นไง เนียนไม่ได้รอยเท้ามันติดอยู่รอยเท้ามันติดอยู่ไอ้หนูรอยเท้ามันติดอยู่ไอ้หนู อุ้มมาดิ โอเค อย่าเดินบอกว่าอย่าเดิน อย่าดื้อบอกว่าอย่าเดินอย่าเดินห่วย แขวนมาเลยน่ะน่ะเมื่อกี้แง่สปินหมดแล้วทำไงอ่ะสปินนายหมดแล้วทำไงอ่ะ รอลมไม้เหรอรอลมไม้เหรอ จะรอลมไม้เหรอหรือยังไง จะรอลมไม้หรือยังไงฮะ รอลมไม้ติดเรียบร้อยจบมา ทำอะไรอ่ะ ล้มเอาเฮ้ยไม่ล้มอ่ะ เฮ้ยไม่ล้มโอ้โหตีโดนผิดตัวแย่แย่แย่ว่าอยู่ทำไมแม่งอุ้มไม่ได้ ทำไมมันอุ้มได้แย่เลยว่าอยู่ทำไมมันอุ้มได้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อ แย่เกินมุงนี่ แย่เกินไม่มีที่เด้อไม่มีที่เด้อบอกเด้อ เหตุยังสี่บ่มีที่เด้อบอกเลยไม่มีที่เด้อ โอเคคนแรกยก แล้วก็ วาง โอเค มาดิ ดูเด้ดูเด้ดูต่อเด้ดูต่อเด้ดูต่อเด้ มาดิ ให้ช่วยเลยให้ช่วยเลยบอกเลยให้ช่วยแย่แย่แย่ อุ้ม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 แทงหลังดิ แทงหลัง เพื่อไม่แทง ไม่แทงวะไม่แทงก็ สู่ยอดดอยไป เอาวะ คนแก่อยากเล่นนะ คนแก่บอกอยากเล่นนะ คนแก่อยากเล่นเหรอคนแก่อยากเล่นเหรอ คนแก่อยากเล่นเหรอบอกเลยอ้าว อ้าว <laughs> ผีหลอก เอาวะช่วยกันเร็ววะ เอาวะดูดยับยับเอาดิดูดยาวๆอ่ะบอกเลยอ้าวยังยัง ยังโกยต่อยังโกยต่อไม่ให้ดูก่อนหรอไม่ไม่อยากให้ดูก่อนหรอ นี่เกือบเสร็จไปแล้วหนึ่งอ่ะบอกเลยเกือบเสร็จไปหนึ่งอ่ะ อืมเข้าตู้เหรอ เข้าตู้เหรอ อืมจบนะบอกนะว่าจบนะ ยังมีคนรอมีคนรอโดดมีคนรอโดด นั่นนั่นเนี่ยมีคนรอโดดมีคนกะรอโดดรอโดดนี่ นี่จะไม่ทนละเว้ย สุดจะทน เล่นได้ยาวๆก็สุดจะทนเป็นเหมือนกันนะ อันนี้ก็สุดจะทนเป็นเหมือนกันนะ เอออ้าวมีไม้ตรงนี้แย่เกิน เฮ้ยไอ้นี่ถือกุญแจ เยี่ยมเจอคนถือกุญแจด้วยเจอคนถือกุญแจด้วย อืมขึ้นไม้ขึ้นไม้บอกเลยมีการขึ้นไม้อ่ะกระทืบอีก ตาดำจากจุกตาดำบอกอยากจุก หนูดำอยากจุกอ้าวไอ้เหี้ยมาตามไหนวะ อืม มีคนบอกจุกยาวได้ไม่กลัวครับมีคนบอกจุกยาวได้ไม่กลัวครับ มีคนบอกตายยากไป ตายยากไปตีวุฒไป ตีวุฒไปดิได้ได้ขอบคุณมากที่มาให้ดูแจม เปลี่ยนเป้าหมายดีครับ คุ้มครองตายยากไงเขาคุ้มครองตายยากไง อืมมีการรอมีการรอไปต่อดิ ไปต่อดิ ต่อดิโอเค อืมถ้ามีกระทืบไม้นะบอกเลยถ้ามีกระทืบไม้นะบอกเลยไม่รอด ไม่รอดนะไม่รอดนะไม่รอดนะ แถวนี้ไม่มีไม้นะแถวนี้ไม่มีไม้นะยื้อไหวหรอ คุณเธอยื้อไหวหรอ ล้มไม้ฟรีไปดิล้มไม้ฟรีไปดิเอ้า เนี่ยปิงอีกแล้วอ่ะ โอ้ เบื่อตอนปิงมากเลยอ่ะ เบื่อตอนปิงมากเลยบอกเลยพูดตรงๆว่าเบื่อตอนปิง อะไรอ่ะ เกมวาร์ปอะ วาร์ปหลายรอบแล้วด้วย เอาเด เปิดตู้ดังเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมคือต้องเปิดตู้ดังอ่ะ ประเดิมห้อง วี ไอ ครับผม ประเดิมห้อง วี ไอ ครับ ตายไปหนึ่งครับ ยังเหลืออีกสาม เครื่องเสร็จไปสอง ดี โอเค เจอไอ้แก่ครับ เจอไอ้แก่หัวโล้น เจอไอ้แก่หัวโล้น ดูดยาวๆ ดูดทั้งหมด ดูดให้หมด ดูดให้หมด ดูดไม่หมด อ่า แต่ก็ดูได้ทุกคน อืม ไล่เลย ไล่เลย นี่โอ้ยว้าไปโอ้ยเกม นายอย่าว้าไม่ได้เหรอเกม ทำไมอ่ะ ทำไมนายต้องว้าอย่างเงี้ยเกม เอาดิ ไม่มีที่เล่นนะ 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 เอาว่ะ เอาว่ะ อันนี้ตายหาหลุมแล้วนะ ว่าไง สแตนบายหาหลุมแล้ว คุณถือกุญแจหาหลุมแล้ว มีคนหาหลุมแล้ว เรียบร้อยครับผม ยังไงอะ ถือกุญแจเหรอเราอะ เราถือกุญแจเหรอ อืม หรือยังไง เราถือกุญแจเปล่า เราถือกุญแจเปล่าฮะ อืม โอเค ไปต่อครับจังหวะนี้ สเตลครับผม อ้า หลุมอยู่นี่ เสร็จโจรเลย ปัจจุบันนี้ เอาดิ เอาดิ มีคนฉี่ครับ มีคนฉี่ครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอาดิ ลงดิ ยิงไป โอเค ล้มหนึ่งครับผม มีตายนะ บอกเลยว่ามีตายนะ เรียบร้อยไปเลย อื้อหือ มีการคาน มีการคาน ไม่ดี ไม่ดี แทงหลัง เรียบร้อยครับผม แย่แย่แย่ละ แย่ละ แย่ละ คนถือกุญแจแย่ละ คนถือกุญแจไปละ คนถือกุญแจมาละ ไม่ได้หรอ คุณมีกุญแจอ่ะ คนมีกุญแจอ่ะ ไม่ได้ คนมีกุญแจอ่ะไม่ได้ คนมีกุญแจอ่ะไม่ได้ เอาดิ เออ วิ่งฉีกไป เออ วิ่งฉีกไป เดี๋ยว สี่เออ วิ่งฉีกไปไกลๆ บอกเลย วิ่งฉีกไปไกล คนมีกุญแจวิ่งฉีกไป วิ่งฉีกไป มีกุญแจก็วิ่งฉีกไป มีกุญแจก็วิ่งฉีกไป อุ้มครับ เอาดิ เอาดิ เฝ้าเลย เอา เอาดิ มาดิ กะเฝ้าเต็มที่เลย มาดิ เนี่ย หลุมก็อยู่เนี่ย อ่ะ หลุมก็อยู่เนี่ย อ่ะ โอเค กระทืบเสร็จละ อ่ะ เนี่ย กุญแจหล่นอยู่นี่ด้วย อ่ะ มาบอกเลย นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ เอาไงล่ะ บอกเลย โนวัน กูบอกเลย เก็บกุญแจได้ก็เท่านั้น เก็บกุญแจได้ก็เท่านั้น บอกเลย มึงเก็บกุญแจได้ก็เท่านั้น เอาย่อย่อย่อ เอาย่อย่อย่อเลย เก็บกุญแจก็ได้แค่นั้น บอกแล้ว เก็บกุญแจก็ได้แค่นั้น อืม เอาดิ เอาดิ หลุดก็หลุดดิ บอกเลย หลุดก็หลุด เอาดิ เอาดิ เนี่ย ซูมด้วย เอ้า เอาดิ ยังไงอะ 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 ตายไปดิ เออ เอาดิ โอ้โห เอาดิ เอาดิ เอา เอาดิ ยังไงอะ ยังไงอะ นี่ เสียบแล้วก็ เสียบแล้ว อะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยฮะ อะไรวะ เสียบแล้วหันขึ้นไง โอ้โห อือหือ สองขีดไปดิครับ สองขีดไปเลยดิครับ อ่า เริ่มเข้ามือว่ะ เริ่มเข้ามือว่ะ โอ้โห กุญแจครับผม อือหือ ตาดำ ไหนวะ อืม มีตัวนี้ โอเค มีอะดรีนาลีน แล้วไง กลัวที่ไหน อะดรีนาลีน กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน เออ เอาละครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า อ่า ครั้งนี้เนี่ยคือผมเล่นติดต่อกันนะครับ ถ่ายทีเดียวเล่นติดต่อกันนะ มันก็เลยอาจจะแบบว่า อ่า เอาจริงๆผมก็เล่นไปชั่วโมงกว่าแล้วอะ ประมาณหลายหลายหลายเกมอยู่นะ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า โอเค ผมคงควรที่จะพอไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นใหม่ ถ้าผมมาเล่นใหม่ผมก็จะทำแบบเดิมนะ ก็คือแบบถ่ายยาวๆหลายๆคลิปเหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้อะ อ่า โอเค แต่เราก็จะดูก่อน โอเค เราสิ้นสุดที่เวลยี่สิบนะครับ โอเค จำไว้นะ คลิป ถ้าคุณดูถึงคลิปนี้ แปลว่าคลิปที่คุณดูก่อนหน้านี้ คือเป็นคลิปของอันเดียวกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอ้ย อย่าลืมนะครับ ถ้าทุกคนถูก ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ใกล้จะครบห้าสิบแล้ว ช่วยกันหน่อยนะ ให้มันครบห้าสิบเร็วๆ โอเค ขอบคุณครับ